โอเคมาอีกสามบาทครับผม เอ้ย ทำไมมันเสกบ่อยจังวะวันนี้ มาดิ โอ้โหสี่แถวครับท่านผู้ชม มาดิครับ เท่าไหร่ครับผมหนึ่งร้อยบาทครับทุกคน มา โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคน เอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เกม Vampire Twilight นะฮะของค่าย พี จี นั่นเองนะท่านผู้ชม เอาวันนี้มีทุนอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมวันนี้มาลองเล่นดูนะครับ เกมนี้ก็เข้ามาตั้งนานแล้วแหละนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นเกมค่อนข้างที่จะเกลือนิดนึงนะครับผมเลยไม่ได้เข้ามาเล่นสักทีนะทุกคนอ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะครับว่ามันจะแตกหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเล่นกันนะก็นะครับทุกคนเออ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยแล้วกันนะทุกคน อืม มาเดี๋ยวเราเข้าเกมไปเลยดีกว่านะทุกคน โอเคครับผมเกมนี้นะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะทุกคนสูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทเลยครับผม แล้วก็เราไปดูรายจ่ายกันต่อนะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับ สัญลักษณ์ scatter นะฮะก็จะเป็นรูปอ่า นี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสายไอ้รายจ่ายที่แพงที่สุดของเกมนี้นะทุกคน อ่ะรายจ่ายที่น้อยที่สุดของเกมนี้ก็คือเลขสิบนั่นเองนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น feature ของเกมนี้นะครับ feature พิเศษนะฮะ scatter สามตัวนะทุกคนก็ เอ้ยไม่ใช่ free spin นะทุกคนสามตัวเข้า free game นั่นเอง รายจ่ายก็จะมีสิบรูปแบบนะครับของเกมนี้นะทุกคน วันนี้กูเป็นอะไรวะเนี่ย พูดขัดขัดอยู่เนี่ยเนี่ย โอ้โห ไอ้เชี่ย มา เดี๋ยวผมจะเริ่มปั่นที่ bet สิบบาทแล้วกันทุกคน มีทุนแค่เก้าร้อยไม่กล้าเล่น bet เยอะนะทุกคน ปกติผมจะเล่น bet ยี่สิบขึ้นไปนะครับผม เออ มาปั่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ยังไงเพื่อน เอมา สวย โอ้โห จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย ยังไงท่านผู้ชม โอ้โห เกลือจริงๆว่ะ อ้าวสวย โอเคสวยครับท่านผู้ชมห้าบาทเองมา มา ยังไงครับผม ไม่มาเลยครับผมโอ้โห เอายังไงเสกอะไรมาท่านผู้ชมเจมาครับผม เอาสวย สามแถวไปดิสามสิบบาททุกคนโอ้โห มันได้น้อยว่ะ มา มาดิโดนไปร้อยกว่าบาทแล้วว่ะยังไง scatter เฮ้ยเข้า free game เฉยทุกคน เจ็ดเค มา สวย เอาเจเสกมาสวยยังไงสามแถวสามสิบบาทครับท่านผู้ชมบวกกันไป เอาเจมาอีกครับผมสวยๆไปเลยบวกรัวๆแบบเนี้ย เอามีเจครับผมรอบนี้ เอ้ยสี่แถวไปเลยทุกคนเก็บเต็มจอนะทุกคน big win ไปครับผมหนึ่งร้อยสามบาทนะครับผม โอ้โหแบบนี้ก็สวยสิเพื่อน เอาเสกมา สวยสามสิบ ยังไงเพื่อน โอ้โห มีเต็มจอหรือเปล่าท่านผู้ชม เหลือแค่สาม free spin มารอบนี้ สามแถวว่ะบวกไปสามสิบตอนนี้ก็บวกไปแล้วนะครับ สองร้อยหกสิบสี่นะครับผมสุดท้ายแล้วเพื่อนยังไง โอเคบวกทีละสามสิบนะทุกคน โอเคครับผม free game ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกมแวมไพร์นะทุกคนก็ได้มาสองร้อยเก้าสิบสี่บาทเลยนะทุกคน อ่ะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองเล่นนะทุกคนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วกันทุกคน เกมนี้มันไม่มีซื้อ free spin นะทุกคนเราก็ต้องปั่นให้มันเข้า free game เองนะทุกคนเออแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม สำหรับใครที่ทุนน้อยก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆต้องขั้นต่ำสามร้อยนะทุกคน เออเพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบถ้าทุนน้อยมันก็โอกาสที่จะได้น้อยนะทุกคน นะครับแต่ถ้าประมาณ สองสามร้อย ขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับผม ยังไงเพื่อนเสกอะไรมา โอเคเลขสิบอ่ะทุกคน มีอยู่มาสามแถวครับผมสามสิบบาทนะทุกคน โอเคมาอีกสามบาทครับผม เอ้ย ทำไมมันเสกบ่อยจังวะวันนี้ มาดิโอ้โหสี่แถวครับท่านผู้ชมมาดิครับเท่าไหร่ครับผมหนึ่งร้อยบาทครับทุกคน มา โอเคมาดิ ยังไงเพื่อน เฮ้ย สวย นานๆทีมันจะแตกนะทุกคน ก็ถือว่า <laughs> เป็นเกมที่เกลือนะทุกคน เกลือเลยแหละถ้าแตกนี่ก็คือดีนะครับของเกมนี้นะทุกคนบอกเลยว่าดี ถ้าซื้อ free spin ได้เนี่ยยิ่งดีเลยมันก็น่าจะพอมีโอกาสที่จะได้ บทไอ้กำไรอยู่นะครับ มา ยังไงห้านาทีไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมลองเพิ่มเบ็ดสักเป็นสามสิบลองดูนะครับ ว่ามันจะแตกเยอะหรือเปล่านะครับ สวยหกสิบ ยังไงครับเพื่อนๆ โอ้โห เงียบเลยวะ ขนาดไปสามสิบแล้วนะทุกคน โอ้โห โอเคมาดิ โอ้โห วันนี้ไม่ได้บึ้มเลยนะทุกคน <laughs> โอ้โห ยังไงจังหวะนี้เพื่อน เอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน กูเหลือห้าร้อยแล้วว่ะ โอ้โห ยังไงกันครับเนี่ย สามร้อยสุดท้าย เฮ้ย ไม่มาจริงๆว่ะเฮ้ย เบ็ดห้าสิบไปเลย โอเค สวย หกสิบห้าบาท อือหือ โดนกินครับวันนี้ โดนเต็ม ห้าสิบสุดท้าย อือหือ ไม่มาเลยจริงๆ โอเค วันนี้ทุนก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห เกลือจริงๆนะครับ เกลือสมชื่อเลยนะทุกคน เค็มปีเลย อ่าโอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้กำไรนะทุกคน ทุนตั้งพันกว่าบาทนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยละกัน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี ครับ
They want the best of me now, best of me now, best of me now.